ครับ
ไปก็ต้องไปผู้เดียวเนาะไปออกเดทเนาะ ไม่ไปนั่งไปเรื่อง
ครับปู่
ของแข้งของขา คือไปหาพระพุทธงามๆว่ามือแรงเรื่อง
ครับ
บัตรที่แรกก็คือรถไปกับแม่คู่นั่นแหละ แต่ว่าเห็นผู้สาวงามก็คือโตนชุดโตน โตนชุดเลยเรื่อง
ครับปู่
คือไปหาเก็บผู้ใดหนาผู้ชื่อก็ ผู้ใดคือหน้าตาก็โตเอ๊ะแกะยังคือนะก็คือกูรับแล้วผู้เด้อพอเอาให้เขาก็เรื่อง
ครับปู่
พอบ่รอหรือแต่ว่าเฒ่าๆนี่รอไปก่อนแล้วนะ ชุ่มรอชุ่มบ่ปาแป้งนะเรื่อง ชุ่มน้ำหมากเหนื่อย โอ้ยบ่ได้น้ำพอดอกกูรับเลยฝันไปคือ พ่อก็คือให้แต่เช้าคือ17 18ปีนะ ให้เด็กน้อยอายุ17 18มีความหมายเรื่อง
ครับปู่
มือนี่ได้เรื่อง17 18มีความหมาย
ครับ
เขาชอบกุหลาบไหม มันตรงกันแต่ว่าผู้เฒ่า19 90เนี่ยโอ้เข้าค่ะ19 90เข้าค่ะ เนาะ
ครับปู่
มันเฒ่าโพด17 18พอดีสำหรับวันนี้นะ
ครับ
นายเดชาประชื่อของร่วมบุญ2,000 บาทเนาะให้ ค่ากับข้าวทีมงาน500โอ้ยค่ากับข้าวพอใจเหรอใจครับครับครับ ของกูจ่าหมดอะไร มันใจค่าอย่างค่าหนึ่งให้นายปัดชื่อโอ้ว่ามันปัดชื่อก็ได้ดีค่ะ ให้นายเดชามือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะออกค่ากับข้าวอีกนะลูกเนาะ17 บาทกับพ่อเข้าใจงั้น
ครับปู่
จะไปออกหลาย17เนี่ย แตงโม ผ่านมาจากช่างแตงโม นางอนิชาคำนกคุ้มให้ติ๊บปู่ตา500ช่างมหาเกดี500อ่ะติ๊บพอเรื่องจะออกดี อ้าวให้นางอนิชามือโขกมือดับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องทองไหลมาก อันนี้นางเฟื่องฟ้า ดาถือชี้1 บาทมึงรู้เรื่องชี้หนึ่งไหมเรื่องให้ชี้11อย่างไหมเรื่อง
ครับ ครับ
นอกซอยยะดาประไก่บ้านมันบ่อยป่า เขาไอ้กะลีมดไหนเรื่องเด้อ บ้านน้อยหอยขังชื่องานอีพอขอเงินเดี๋ยวบ่มือเงินว่าคันคือดอกกุหลาบบักหอยขังนี่ก็สำคัญอยู่ มันจะเอาไปฝากผู้ใด ผู้ใดสิเห็นความสำคัญของมันบักหอยขังน่ะเยี่ยมบาบ่เยี่ยม
ครับ
แม่งอีหอยสังเอ้ย ก็คือป่านนั้นก็หอยสังก็ไปหาเฮ็ด โอ้ยเฮ็ดจังไดก็ขอได้อีพอว่าฉันหอยสังว่าคือเอาไปให้แม่คู่ดูกันน่ะบ่คือว่าฉัน คือให้กิ๊บแม่คู่พร้อมกับดอกกุหลาบ พ่อก็เรียกว่าหอยสังพ่อตัวมัน19เพราะว่า หาออกอีหลี ตัวเป็นจริงไหมเงื่อม
ครับปู่
ตัวเธอทั้งใดก็หอยสังนะ ให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมานะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวย ตัวน่ะเงื่อม
ครับ
หาได้เชียร์ตัวคนเชียร์ได้เงื่อม
ครับปู่
บอกความจริงคนบ่เชื่อกับมือ
ครับ
อันนี้นาง นัททิบอก นัททิบอก พร้อมครอบครัว อยู่บ้านก็อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา มือโขกมือราบมือโขกมือหมานแล้วเด้อหึงๆแล้วก็รวย อันนี้ข้าพเจ้านางขาวโนโถ ชาลิขาอุ่นแข็ง ร่วมบุญกับองค์ปู่ตาเจ้าค่ะ องค์ปู่เจ้าค่ะขอรางวัลขายของตัวถูกยังมือเหลืออยู่ว่าท่าน ยังมือเหลืออยู่ว่าท่านลืม
ครับ
มาจับกล่องให้น้อยว่าท่านลืม
ครับปู่
ท่านปู่จับกล่องให้ปู่เฮงเด้อว่าท่านว่า อีนางชลิขา ขอได้ขายของตัวแต่ถ้าพ่อบอกแล้วต้องเอามาส่งพ่อนะ พ่อจะเหมาเลยแผงนั้นพ่อเหมาเลย จะมีขายให้พ่อไหม ขายของตัวอีนางชลิขาถ้ามีจัดไปจัดเต็มแล้วก็จัดดู97 97เด้อ จัดมาป่ะ เอามาจัดแสนใบถูก แมงบ่ลืม
ครับปู่
ถ้ามันได้เฮ็ดได้ขางรถตัว อันนี้นอโชกิ่งกาด กิ่งได้บ่มันกิ่งนะกิ่งกาดขุนทรปุ่งเนาะ ได้นำความมาได้ดอกมะลิ19ถวายแก่บัดแก่บุญให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมาเด้อเด้อดูดีมือแห้ง ไม่หยังหัวหยัง รับให้เลย มือแก ดอกมะลิใช่ไหม
จ้าปู
<laughs> มีแต่ดอกไม้เลยค่ะ
เบิ่งก่อน ทำมันมือคือข้างวะ บ่มือจะเคยเอาไป ไม่เป็นไรบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่ามือดอกกุหลาบแดงอยู่แล้ว มือกุหลาบแดงเด้อเบาง่ายเลยเด้อคนมือดอกกุหลาบ อันนี้เขื่อนบักเอเคแล้วด้วยปัทมาวารตี้นางนกตาต้าคือหาหึอีนางนก อีนางตาต้า เก็บดอกมะม่วงหรือยัง มันคือเอาไปให้ความรัก ไปหาเก็บดอกบักม่วงก็บนบักเก็บ แต่บางอย่างมันเด้อ มันจะเปื่อยนะ คือไปมอบความรักให้ผัวว่าค่ะ น้ำตาจ้าเป็นว่ากระโรคมันถือจะคืนกับเขาจะสวนบักม่วงได้เขา สวนดอกกุหลาบมือไหมมือไหมถ้าไม่มือมาเอากับพ่อพ่อจะแบ่งให้สัก19 ดอก19 ดอกนะอีนางตาจ้าเนาะ อ้าวหามือโขกมือหลักมือโขกมือหมานก็เคยบอกเอ๋เด้อ
ครับ
เคยบอกเอ๋
ครับผม
แต่เฮ็ดเลี้ยงแบบพอได้เด้อ
ครับผม
เรื่องบ่ไปหาอีนางปัทมาจ้าเอ๋ แต่เฮ็ดก็คือ แต่ช่างเอาไปแก้แค่หูเขา จ้าเอ๋
จ๊ะเอ๋
ปัทมาปัทมาบ่อายกู คือเขินนะเรื่อง บาดนี้นางปัทมาคือบิดดูคือ ตัวเองน่ะ ตัวเองน่ะ ว่าผู้เฒ่าบอกกันเท่า มันคือพอที่คนหนุ่ม
เพราะออกอากาศอย่างนี้ก็รู้ไตหมดแล้ว
แม่นบอกเขาว่าพอรู้บอก อู้ใจใจใจนั่นก็คือว่าเป็นความรัก แค่บอกเอ๋ว่ามือหนังหรอก
ครับ
มันมืออะไรมือใจดวงเดียวเนาะ
ครับ ครับสาธุครับ
เอามือโขกมือหลับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อดูดิมือนี่อู้เขาหูมันแล้วเขาจะพวกเรา
อืม
อันนี้เอฟพีผ่านมาทางช่องเขตบักเอ๋เนาะนายสุภกิจแก้วคำนางรักมือยาโอ้ยกินได้สะสมทางบุญอ่างหางมือโขกมือหลับมือโขกมือหมานเฮื่อๆแล้วก็รุ่ยๆเร็วเด้อ ดูดิมือแห้ง อันนี้นางมารีบริษัทบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริบทกับบ่รู้ละ ขอให้ผู้จับผู้ที่ประขาวช่วยแกวิ่งรถรับจ้างไปทั่วที่ทั่วแดน รถหกล้อว่าช่าง
ครับปู่
ขอให้ลูกมืองานรับจ้างด้วยจ้า โอเคเดี๋ยวจัดไปนำมาดีเนาะ ให้อีนั่งหลังมือโขกมือหลังมือโขกมือมันมือคน มา ขี่รถบอกเริ่มเขาให้มาขี่รถบอก
รถรับจ้างหกล้อรับจ้าง
โอ้รถรับจ้างเหมารถนั่นน่ะ
ครับ
เหมานะมือรถให้เหมาราคาถูกถูกวันนี้17 บาท17ก็มือ19ก็มือ97ก็มือนะวันนี้จัดไปประกาศจะถือเร็วเร็วคนจังจะมาคือเขาจะนั่งมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้ มือเท่านั้นนะ
แตงโมค่ะ
แตงโมขอสะสมทางบุญกับอีพ่อมือโอ้
จ้าปู กุหลาบเลยปู
ยืม
ครับ
พอมีความรักอยู่เลย
ครับปู่
โอ้จะแบ่งให้ยืมจักดอกโอ้ให้บ่ได้
บ่ได้ดอกปูเอาไป
ให้บ่ได้ให้บ่ได้มันเป็นของปู่กลางเก็ดดอก ปู่ระเบงจักเก็ดดอกคือไปฝากน้องแก้วน้องเขียวพูดน่ะ ว่าให้ผู้อื่นนั้น อีนางแตงโมขอกับคารวะอีพ่อขอฝากดอกกุหลาบงามๆให้ปู่ตานั่นเห็นบ่ มึงจะคนหักแข้งอีพอเรื่อย
ครับปู่
ขอให้อีนางแตงโมมือโขกมือหลับมือโขกมือหมันก็ลูกเด้อ ให้พ่อมาเก็บดอกพ่อให้ขึ้นชิบเก็บโอเคพ่อ
สาธุจ้าปู
น่ะเห็นพ่อให้มาพ่อก็ให้ปุ๊บเลยได้ปั๊บเลยพ่อให้นะ เนาะ โชคมาร่ำรวย งามงาม สวยงามมาก รู้เมืองมนุษย์มันดีแบบนี้เนาะ มีคนหักจะเอาดอกไม้มาให้ แต่ว่าพวกว่าได้นี่ น่าสงสารเหลือเกิน
ว่าจะค่ะ
ให้เขาก็ให้เป็นบางคนเนาะ เขาว่าให้คือว่าปาก เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขือนายชนิดพงษ์แก้วกัญญาให้ปู่เอียงวัดให้ตรวจหนังวัดความดันวัดที่16ให้ผมนะครับคุณครูว่ะ
จ้าปู
คุณครูปักว่ะ
ครูกอบจ้าปู
ครูก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกปู่ตาจ๋า
กอบ
วัดความดันให้ผมหน่อยครับ วันที่16ผมจะรอดไม่รอดขอแค่หลายพอ
จะรอดไม่รอด
รอดทุกดอกอาพอแขนรอดทุกดอกลูกตุ๊ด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  อ่ะ
จะรอดไหม
คือวัดวันที่16ก็ได้17คือเก้านั่นแหละเอาอ่ะมันรอดเด้อลูกเด้อ โอ้ยน้อง คือพอท่านจะกันลูกว่าแกมาเก่งน้ำมือพอได้วะค่ะ อันนี้นอชอจารุณีนุประทุมรวมสะสมช่างบุญ รวมช่างปู่อนัตตาชิบเอเสียง กับองค์ปู่และแม่ครูด้วย 1,000 บาทเนาะติ๊บอึงนางน้องวันเอาแล้วค่ะ เริ่มเอาแล้วว่ากันอัพว่าคิว
ครับ อืม
อาหารมือโขกมือรางมือโขกมือหมาเด้อนั่งจ่ารุ่นนี้เด้อทาง11ก็ได้11นั่นแหละเด้อ ฮะ งวดนี้ถือเลขว่าพอถือคันผู้ใดคือถือโตน่ะนางเพ็ญประภาชาโมรินถวายองค์ปู่ 1,500 บาทติ๊บอย่างนี้ติ๊บหนังติ๊บบักเขียเอกเอาไป
เอาละครับปู่
คือว่าเขียนว่าเอาเรื่องเดี๋ยวมัน
แม่ครู่เป็นคนแจกจ้ะปู
โอ้ยเกือบมันลุกขึ้นตาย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 ไม่คู่บอกใจ
จ้าปู
ไม่พอบอกใจด้วย คือหาค่าดอกกุหลาบ ฐานะมันบ่เอามาให้ เนาะ อ้าวให้นำพึงประพามือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้เอฟพีผ่านมาทางช่องบักเสียอีกนอสอชาลิกาขนาดโยขอสะสมทางบุญ กับมาคู่ว่าฉัน970พวงมาเลย9พวงเนาะ พร้อมป่วยท่านหลายคือหลายอย่างพร้อมทีมงาน พร้อมด้วยทีมงานทำ ทีมงานทำ
ถ้าป่วยท่านช่วยกันนะปู
หูจักดูทำมันคือเฮ็ดนั่นแหละ ค่อยๆกัน มือนางคณิษฐานางศรีประภานางแพร่ไหม คุณธิดารัตน์อ่านจักหน่อยเขาดีใจ